สวัสดีครับพี่น้องนะครับ วันนี้เราจะมา สอนหรือว่าวันนี้ผมจะมาสอนการโยน smoke หรือ fake mine ในด่าน Mirage นะครับ จาก ประมาณ A ฐาน T เนี่ยเข้าไปที่ B นะครับ ซึ่งเราจะอยู่ยืนอยู่ประมาณตรงจุดนี้นะครับ มันจะมี gap อยู่ในมุมเนี่ยเข้าไปในส่วนมุมแล้วก็มันจะปาระเบิด ควันเนี่ยข้ามไป ทั้ง map เลยนะครับ ลงไปที่ B ประมาณตรงนี้นะครับ แล้วถ้าโยน decoy ไปด้วยก็จะดีมากครับ decoy ไม่ใช่ decoy นะครับ เออมันจะให้ให้สมจริงว่าเราวิ่งมานะครับ และให้มีเพื่อนเราอยู่ข้างในเนี่ยที่จะเตรียมออกมาโยนแฟลช เพื่อให้ดูสมจริงว่าเรา B rush มานะครับ และเพื่อนเราที่เหลือก็ตรงนี้ สี่ คนรอกันอยู่ที่ A เพื่อจะเข้ามายึดฐาน A นะครับ เออเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าจะโยนยังไง ยังว่าก็บอกเข้ามาใน gap เนี่ยในมุมนะครับ เล็งไปที่หัวเนี่ยนะครับ ตรงหน้าต่างเนี่ยออกมาขวานิดนึง แล้วก็วิ่งแล้วก็โยนนะครับ วิ่งโยนนะครับ อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็โยน decoy ตามนะครับ ออกข้างในตรงหน้าต่างโยนไปนะครับ มันจะตกมาประมาณอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องแม่นมากที่เดิมนะครับ เพราะว่าเนื่องจากมันเป็น fake มันจะทำให้เขาคิดว่าเรามานะครับ ตอนข้างในก็โยนแฟลชออกมานะครับ แล้วก็แค่ทำเสียงยิงให้เหมือนว่าเราวิ่งมาจริงๆนะครับ แล้วหวังว่า ซี ที ตรงนี้ก็จะ rotate กลับไปที่ B หมดนะครับ และเพื่อนเราที่อยู่ที่ A ตรง สอง จุดนี้ก็จะวิ่งเข้ามายึด A ได้นะครับ พอคงจะเหลือน้อยนะครับ แล้วก็วางระเบิดอย่างสบายใจนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะเอาไปใช้เป็นประโยชน์ได้นะครับ แล้วก็พบกันใหม่แล้วเดี๋ยวผมจะเอามาลงใหม่นะครับ เครดิตนี้ก็ต้องให้กับ Guardian แห่งนาวีนะครับ ซึ่งเขาจะเก่งมากในการโยน Fake Smoke นะครับขอบคุณครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ